สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า ไปเก็บผักเสี้ยนกันกับคณะปะ
กินน้ำในเด้อ
กรุบกรอบกรุบกรอบ อยากให้เห็นพื้นถนนมากสิป้า
สวยมากเยอะมาก
ไว้ขึ้นดอกแล้วนะ
เป็นดอนเลยค่ะ ขึ้นดอกแล้วด้วย
เอาฟาร์มมาเก็บนี้
สวยสุดๆสวยสุดๆคน
เนี่ยอยู่ในบ้านเขามันจะอวบอยู่ในบ้านเขาว่าสัน
พอ
อะไรนะ
อยู่ในบ้านแล้วมันจะอวบ เนาะค่ะ
เขาสงสัยพวกนี้ทำอะไรวะ
เออ
ป้าเอาไปทำกิมจิไหมนี่
อือหือดูค่ะ
ป้ากิมจิอ่ะ
เยอะมาก เห็นไหมใบเล็กๆเหมือนใบบัวบกนะคะ อือหือ เออ มันอวบมากข้างใน
เห็นไหม แค่ดึบตอดตอดเข้าไป
เกิดประกวดสงสัยตัวเห็นอย่างกันสูง
ตอดเข้าไป เขาก็จะ
จับ
ครับ
เออ
หา
ตายตายตาย ของกลางจะเต็มบ้าน
สวยมาก
อะไร
เด็ดโคนให้หน่อย มีมือเดียว
ไม่ตั้งกล้องเหรอ
มาถือให้ป้า
เออมันไม่ค่อยมัน
หมุนไปตามป้าเหรอ
เออ มันไม่ค่อยเสถียร
เออ
เออ เหมือนคือ
กรอบไหม
กรอบเปราะอ่อนมากค่ะ
ใช่
อ่อนมาก อ่อนมาก แต่ว่าออกช่อดอกแล้วนะเนี่ย
ใช่
สุดๆ โอ้โหไปอวบมากหน่อย
<laughs> ใกล้บ้านเขาแห้งอวบ
<laughs> หังอยู่ในเขตบ้านพระเจ้าหังอวบครับ มาทั้งโคน
เห็นไหมต้องมันต้องได้สักดอง
เออ ทั้งไล่หลายรองเลยแหละ
เพราะว่า
แล้วทำไมเขาไม่เก็บไปให้หมดมันยังไม่โตเขามาแรกๆหรือเปล่า
มัน ถูกเพราะมันเพิ่งซับนะ
เขาเพิ่งมาแหละถ้าอย่างนั้นนะป้าน้อยให้มันเอ็นไปเอ็นมากล้อง
มันไม่เสถียรที่มันเยอะด้วย น้ำหนักมือถือพี่มัน หนักแล้วก็ มันก็เลย เอียง สวยเลิศโอ้โห เก็บได้
ปวดหัว
ทำไมหรอ
ปวดหัวก็กล้องป้า
เออ นั่นแหละอย่างเงี้ยเสถียรแล้ว
แสดงว่า
เนี่ยหนูเข้าไปในบ้านหลังเนี้ยเมื่อกี้
โอ้สาธุ
ครึ่งนึง
เหรอ
เนี่ยมันเหมือนไม่มีคนอยู่อ่ะ
เออ จีสัน
เนี่ยหนูเข้าไปข้างในน่ะมีแต่อวบๆอ่ะ
เขา ส่งหมายสารไปบ้าง
เข้าไปได้ป้าต้องทำคลิป
ไปทำคลิป
เนี่ยมีรอยคนเก็บแล้วนะหน่อย หน่อยไง เนี่ยไม่
ไม่อันนี้ไม่ใช่รอยหน่อยถ้าอันเนี้ย มันเก่าแล้ว เดี๋ยวเขาต้องมาอีกป้าน้อย
เออ
เขาอาจจะมาหลายวันแล้ว
เพราะว่ามันขึ้นเยอะขนาดนี้เข้ามาอีกแน่ๆเลย
นี่ข้างหลังป้าด้วยนะ
ป้าเราเดินเลาะไปบ้าง
ไม่มีหรอกเขาเก็บกันแล้วจะ
เขาเก็บกันหลายวันหลายรอบ
ไปทำไม ใช่
เผื่อเขาไม่ได้
ได้ยิ นข่าวว่าเขาเก็บหลายรอบไม่ต้องไปแล้ว
ใช่ยายวันก็ไป
แค่นี้ก็หลายพอแห้งแล้ว
อันนี้ป้าก็ได้คลิปหนึ่งดอก
พี่ใช่
สวย
สวยมากค่ะสองคน
มือถือก็
อันนี้หน่อยเก็บใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มันทำความสะอาดลำบาก นี่เห็นไหม
หนูเดินเก็บตั้งแต่ตรงนี้ไงหนู เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็มาเก็บอีกได้
เก็บได้ทุกวันเนี่ย
อันนี้เอาไปแช่น้ำเกลือก่อนไปหากระปุกก่อน แต่ตรงนี้ไม่ค่อย
อันนี้ไม่สวยเท่าไหร่
ในบ้านเขามันโอเคมากเลยดูดิ
<laughs> ในบ้าน
อันนั้นในบ้านเขา
บ้านเขามันก็โตเนาะ แถวนี้ก็โตได้อยู่นี่ ม่วงๆนะคะบางทีก็ม่วงนะ ได้หมด โอ้โห ใหญ่มากในบ้าน <laughs> ในบ้านเขาใหญ่มากยื่นแขนเข้าไปหน่อย
ในบ้านเขา บ้านเขา เนี่ยอีนั่นมันโลภมันก็เก็บต่อนะ
โอ้โหดู
ลืออยู่
น้อยถ่าย พี่จะยื้อ พี่จะยื้อเข้าไปเอา
เออ
จุ่มนั่น
ก็เหมือนเที่ยว
กำนี้
กล้องมันหมุน
กำนิ่งๆรู้กระยาทรายอะไรไหมสัว โอ้โหน้ำตัวนี้โอ้หา
โอ้ยไม่ต้อง
ลูกไอ้เปรี้ยวนี่ว่ะ
ลูกหมากแดงๆนะ
เออ
เพราะ
พอ เอา
โอ้ สวยมากสวยมาก สวยมากเยอะมาก เป็นโดนๆเลย เมืองในบ้านพระเจ้านี่เป็นกุ้มๆเป็นก้อน <laughs> เป็นก้อนเนี่ย อยากก็ปลูกไว้อะ
ทำไมมันไม่ขึ้นบ้านเราบ้าง
ขึ้นถ้าน้อยเอาไปปลูกอ่ะ
ไป
ต้องปลูกทำเลดีๆนะ
พูดไปดิ
ฮะ
<laughs> คุดจังไหน
อายเขามาว่า
ถ้ามันใหญ่อ่ะ ใช่หมดเลยนะทุกคนเป็นเบี้ยๆเยอะ คุณทั้งในคุณทั้งหลาย เจ็บ
ไป
ไป
นั่งรถบ่อยากรู้ เอาเฮีย
เก็บยอดงามๆอย่าเก็บมูลหลายลูกพี่ครับ <laughs> บอกว่าอย่าเก็บมูลหลายหั่งหยุมมา <laughs> น้องข่อย บอกกันว่าเมียผู้ใดวะอยู่ทั้งหมดนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน